ค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ได้มาจากพี่ปุ้ยนุ่นนะคะ แล้วก็จากเพื่อนเรานะแล้วเราก็ซื้อเองด้วยนะ
มีแค่เพียงร่างกาย
ก็ถ้ามืดไปก็ขออภัยด้วยนะคะถ้ามีเสียงแม่ร้องเพลงไงก็ขออภัยด้วยนะคะ
หัวใจไม่
เพราะว่าแม่เราร้องเพลงข้างนอกเนาะแต่ว่าเราปิดประตูแล้วนะ โอเคนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ก็มาดูของที่พี่ปุ้ยนุ่นให้มาก่อนนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปุ้ยนุ่นมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพยายามพูดเสียงดังๆนะ โอเคนะคะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นของแท้นะคะ จะเป็นอ่า แยมโลคุมะนะคะ มันชื่อแยมโลคิโลโทริจะเป็นไก่นะคะ เป็นของแท้เนาะ ชิ้นนี้ชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็นุ่มมากๆ ของแท้มากๆนะคะ
ตามหัวใจเธอไป
จะเป็นรสช็อกโกแลตนะ มันมีสองรสนะ
แยกมันอยู่คนละที่ ทำไม
จะเป็นแยมโลคิโลโทรินะแพงมาก เป็นของลีลาคุมะนะคะ ช็อกโกแลตคาเฟ่ ลีลาคุมะ chocolate and coffee sweet or butter ชอบบีบตรงนี้มาก สีนี้ก็ไม่ค่อยสุดอะ
เจ็บช้ำเกินทนอยู่กับคนที่ไม่เหลือใจ จะฝืนทนอยู่ทำไม
ชิ้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะ
จบจบกันไปสักที อย่าทิ้ง ร่างกายของเธอ
จะเป็นสับปะรดนี่ไม่ได้เปิดแฟลชนะ เปิดแค่โคมไฟ
หัวใจ ของเธอไม่อยู่ตรงนี้
หอมมากสโลว์มาก ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นมันฝรั่งนะ
เธอ ตามหัวใจเธอไปเลยสิ แยกมันอยู่คนละที่
โอเคนะคะ
จะแค้น
ก็
ต้องเสียใจ
จะเป็นมันฝรั่งนี้นะ
ทุกอย่างฉันเต็มใจให้
หอมไม่แก่นะ หอมมากสโลว์มาก
จะไม่เรียก
เดี๋ยวแกะให้ดูก็ได้นะคะ ถุงพวกนี้เราเอามาใส่เองนะคะ ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ แล้วก็หน้ายิ้มนะคะ
ทุกอย่างของคำสั่ง
กลิ่นหอมมาก
ยินยอมแบกฉันขึ้นมา
หอมเหมือนแป้งแคหรือเปล่า ไม่เหมือนอะ
แม้ว่าน้ำตาจะไหล
หอมเกิน
ไม่เคยจะไปล่ามใจของเธอ
ไม่ได้เปิดพัดลมนะที ก็ไม่ร้อนมากนะ
ไม่โกรธแม้ให้หลอกเก้อ
ถ้าไม่ได้เปิดแฟลชอะ
เธอแม้เธอห่างเหิน
ก็ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปุ้ยนุ่นมากๆเลยนะ
หาที่มันหลั่ง
แล้ววันนี้เราก็จะมารีวิวรวมด้วยนะคะ ทั้งหมดเลยเนาะ
ของที่จะร้อง
ที่แบบว่ายังไม่ได้รีวิวนะ แบบรีวิวนิดเดียวอะไรเงี้ยค่ะ ก็ สโลว์มากๆเลยนะอันนี้ค่ะ ก็
เคยได้
ชิ้นต่อมานะคะ ก็ซื้อมาจากเพื่อนนะคะ
ร่วมเคียงก็ยังพอใจ
ก็ เอิมเป็นของปล่อยนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นอันนี้นะ
ก็จะไม่
จากเพื่อนแพมนะ แพ็กเกจนี้เราใส่เองแล้วก็ สโลว์
จะจำ
อันนี้ซื้อมาสิบบาทนะ
ไว้ในใจ เสมอ ครั้งหนึ่งเคยได้รักเธอ
เดี๋ยว สโลมาแล้วก็ตำหนิ
วันนั้นละเมอฝัน
โหนิดนึงเนาะแต่ก็ถูกเนาะ
ไป ไม่เคยจะแพ้แม้ต้องเสียตัว ถึงใครจะมองว่าชั่ว
ชิ้นต่อมานะคะนี้ซื้อมาแบบมือหนึ่งเนาะ
เสียตัวให้คน
ก็จะเป็นนี้นะคะโดนัทเนาะ
ใจ ร้าย ขอบคุณ ที่ให้ฉันได้ผ่านใจ
จะเป็นถุงแบบนี้นะคะ
แม้ว่าวันไหนต้องตาย ขอบใจ ที่ได้ รัก เธอ
แล้วก็ชิ้นต่อมานะจะรีวิวรวมเลย ก็อันนี้นะ แล้วก็อันนี้นะ ที่ซื้อเองนะคือน้องเราทำแบบตำหนิโหดมากไม่ใช่น้องที่แท้นะ ไม่ใช่น้องที่เราอัดคลิปด้วยเนาะ นี่จากเพื่อนแพมนะ แล้วนี่จากเพื่อนไก่ ก่อน อันนี้ยังไม่รีวิวนะนี่เราซื้อเองนะ
เคยตาย ลงเพียงก็เพียงพอ
ชิ้นนี้ชอบมากๆเลยนะคะจะเป็นซาลาเปา
วันนี้ร้องไห้ ก็จะไม่โกรธที่เธอ
สโลว์มาก
จะจำเธอไว้ในใจ เสมอ ครั้งหนึ่งเคยได้รักเธอ วันนั้นละเมอฝัน ไป ไม่เคยจะแพ้แม้
อันนี้ก็ชอบมากๆเลย
ต้องเสียตัว
ดูนะดูน้องเราทำไว้อะไรไว้
ถึงใคร จะมองว่าชั่ว
เนียน
เสียตัวให้คนใจร้า
คือดูจากในนี้ไม่มีตำหนินะ
ย ขอบคุณ
เรียกว่าขาวมากมาก
ที่ให้ฉันได้ผ่าน
เพราะว่าตอนที่เราซื้อมาแรกๆเราไม่กล้าบีบเอาออกมาเลยนะเพราะว่ามันกลัวเราดำ
ใจ แม้ว่า วันไหน ต้องตาย
กลัวมันดำมากไม่ได้กลัวเราดำ
ขอบใจ ที่ได้
คือเดี๋ยวนี้เราพูดแบบขัดข้องมากๆคือมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแบบ
รั กเธอ ขอบคุณ
อะไรเงี้ยคือไม่ค่อยได้เรียนภาษาไทยเงี้ย
ให้ฉันได้ผ่านใจ แม้ว่าวันไหนต้องตาย
ไม่ค่อยได้ฝึกพูดไง
ขอบใจที่ได้
ก็นี้นะคะ
รักเธอ
แล้วก็สโลว์มากด้วยเหนียวมากๆด้วย ค่ะก็สโลว์มากๆส่วนอันนี้ก็ยังไม่ได้ตกอันดับไปไหนนะ ยังชอบอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะแบบน้อยนิดนึงเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ปุยนุ่นมากๆเลยนะคะแล้วก็เพื่อนเราด้วยเดี๋ยวเรามาแกะบีบกันเลยนะ เพราะจะได้ระลึกว่าได้นะว่าครั้งหนึ่งเราเคยชอบมัน หอมมาก
เสียงผู้บ่ หลายเทื่อบ่แม่นว่าเบื่อบ่ได้งามเพราะเหลือใจ
เฮ้ยชอบมาก
แต่คบกับไอ้ฮักไผก็มีแต่ผิดหวัง เจ็บมาหลายครั้ง
พอๆกันนะ
ฮ้องไห้น้ำตาไหลหลั่งบ่มีไผรับฟัง จักสิเฮ็ดจั่งใด ฮักไผก็ฮักจริง บ่ได้คิดสิทิ้งสิปา แต่บางเวลาคนก็สาว่าน้องตอแหล หาว่ามั่วผู้ชาย ทั้งที่น้องเป็นคนพ่ายแพ้ ถูกใครต่อใครรังแก หลอกให้ฮักแล้วเขากลับไป อดีตมันเคยพัง ปัจจุบันน้องเลยกลัวบ่ได้สู้ ที่น้องคบหลายๆก็แค่เตรียมตัวเตรียมใจ ถ้าหากเมื่อใด
หอมมากๆเลยนะคะ
อ้ายผิด น้องจนบ่เจ็บปานใด บ่ได้เห็นใครเป็นแค่ของเล่น ความฮักคราวก่อนมันสอนให้เห็น ก่อนสิฮักผู้ใดเป็นต้องฮักเจ้าของก่อน
ที่เหมือนเราใส่แบบโบอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเรามาบีบกันเพื่อเพื่อความแบบว่าเราลึกไงว่าเราเคยชอบมันอะไรเงี้ยนะ
ฮักไผก็ฮักจริง บ่เคยคิดสิทิ้งสิปา
เสียดายมาก
แต่บางเวลาคนก็สาว่าน้องตอแหล หาว่ามั่วผู้ชาย ทั้งที่น้องเป็นคนพ่ายแพ้ ถูกใครต่อใครรังแก หลอกให้ฮักแล้วเขากลับไป
ก็อันนี้
อดีตมันเคยพัง ปัจจุบันน้องเลยกลัวบ่ได้สู้ ที่น้องคบหลายๆก็แค่เตรียมตัวเตรียมใจ ถ้าหากเมื่อใด อ้ายผิด น้องจนบ่เจ็บปานใด บ่ได้เห็นใครเป็นแค่ของเล่น ความฮักคราวก่อน
โอเคนะคะงั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
มันสอนให้เห็น